เด็กคนนี้ถ้าเกิดมาเนี่ย น่ารักน่าเอ็นดูมาก
ครับลุง
ไม่น่าเลย
เด็กเสียแล้วใช่ไหมครับ
อืม
หน้าซีดอะไรหมดแล้วอะ
หน้าตาก็สะสวย ไม่น่าเลยเจ้าหนู
เนี่ยวันนั้นผมให้เขาดึงเชือกนี่แหละที่เขามัดไว้อะลุงแต่ เหมือนว่า ผมก็ไม่เคยทำด้วย อันนี้คืออะไรครับลุงสาม
อืมอาจจะไล่มนต์แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ทำพิธี
คือน้ำมนต์นะทุกคน น่าสงสารมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ ก็วันนี้นะครับได้มากับลุงสามนะครับ ทุกคนก็คือ จะไปทำพิธี คนท้องตายทั้งกลมนะ ก็คือ วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยมาแล้วก็แล้วก็ทำเต็มที่แล้วทุกคนแต่ช่วยแกไม่ได้ แล้วก็ลูกแกเนี่ยก็ไม่ได้ออกมานะ ก็ต้อง โอ้โอโหสิกรรมให้ผมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาลุงสามเนี่ย เข้าไปดูศพกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะตอนนี้ต้องทำพิธีตามศาสนาต่อไปนะครับไปทุกคน
เอ็งแน่ใจหรือว่าเป็นคน
ใช่ครับลุงสาม ก็ที่ลุงสามให้ผมเนี่ยมาดูวันนั้นไงครับว่ามีหญิงสาวท้อง มาอยู่อาศัยอยู่เนี่ย ผมมาดูพวกเขากำลังคลอดเลยอะ
คนท้องขาวหรือเปล่า
แบบ
อาจจะมี เป็นเด็กหญิงสาวมาแอบคลอดที่นี่
ไม่รู้เหมือนกันแบบ ใช่ครับลุง แล้วผมเนี่ยช่วยไม่ได้โอ้โหแกเสียชีวิตไปเลยตายท้องกลมเลย
อืม
ตอนนี้แบบ
ตายโหง
ตายโหงครับใช่ไหมครับ
นี่ยังยังเผาไม่ได้
อ๋อ
ตายโหงเนี่ยส่วนมากเขาฝังกันนะ
อ๋อยังเผาไม่ได้นะครับตายโหงนะ ลุงสามแกบอก
เดี๋ยวข้าจะไป
แล้วเราต้องทำยังไงบ้างครับลุง
อืม เดี๋ยวข้าจะไปทำพิธีก่อน กดดวงวิญญาณเอาไว้
ครับ
มันจะเฮี้ยนมากเลยนะ
ครับผม
มันตายโหงเนี่ย
แล้ว ผมนี่จะเป็นอะไรปะครับเพราะว่าไปทำเขาและแต่ไม่สำเร็จอะลุง
ไร เอ็งเจตนาดีคิดจะช่วยเขา
อ๋อครับ
เอ็งอย่ารู้สึกผิดไปเลยนะ
ครับครับ
เอ็งทำดีที่สุดแล้ว
แล้ววันนั้นมาหอนหนึ่งคืนเลยลุงผมเนี่ยระหว่างกลับอะ แล้วเด็กนี้ต้องผ่าออกไหมลุง
อืมข้ามจะไม่พา เดี๋ยวข้าจะทำพิธีพร้อมๆกันไปเลย
อ๋อครับ เดี๋ยวลุงสามเนี่ยระหว่างจะฝังเนี่ย จะผ่าออกนะ แล้วก็ แล้ว แล้วก็ครบร้อยวันต้องเผาใช่ไหมลุง
ใช่แล้วเดี๋ยวข้าจะมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่ง
ครบร้อยวันเดี๋ยวลุงสามจะมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่งดวงวิญญาณไปเกิด
ก็คือ ต้องทำสองรอบนะ โอ้ฝนตกเลยอะมาถึงปุ๊บอะ เหมือนคืนนั้นเลยฝนตกนะ
นี่เขาตายได้กี่วันแล้วเนี่ย
ก็ สองวันแล้วครับลุง
อืม
เฮ้ย ลุงเสียงอะไรอะ เหมือนวิญญาณเขาจะไม่ไปไหนหรือเปล่า เพราะว่ามาถึงปุ๊บฝนตกเลยนะ ศพยังอยู่นะครับทุกคน โอ้ เหมือนจะเริ่มบวมยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
เด็กสาวคนนี้ ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ท้องแต่พ่อแม่ไม่รู้ หนีมาแอบพ่อที่นี่
แล้วผัวแกไปไหนอะลุง
ผัวก็ไม่เอา หนีมาคลอดที่นี่คนเดียว
อืมโหน่าสงสารมากเลยนะทุกคน
แล้วเป็นท้องแรกท้องสาวด้วย
ท้องแรกนะครับ
อืม เป็นเด็กใจแตก
เหมือนว่าเรามาถึงปุ๊บเขาต้อนรับเราเลยอะฝนตกเลยอะลุง เดี๋ยวลุงจะทำพิธีใช่ไหมครับอย่างนี้
อืม ต้องให้ทางพ่อแม่มาเชิญดวงวิญญาณด้วย
อ๋อต้องให้พ่อแม่มาเชิญดวงวิญญาณด้วยนะ
เดี๋ยวข้าจะทำพิธีก่อน
ครับลุง
เอ็งได้ยินเสียงเด็กหรือเปล่า
ผมได้ยินอยู่นะ
เด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวต้องมาตายแบบนี้ นี่แหละนะ ถ้าใครยังไม่พร้อมมีลูก ก็อย่าเพิ่งมีเลย สงสารเด็ก
ใช่ครับลุง ดูนะแบบ กลิ่นเริ่มมีแล้วนะทุกคน ลุงสามไม่เหม็นเหรอครับ
อืม เอ็งอย่ามาทักแบบนั้น มันไม่ดี
อ๋อครับลุง ขอโทษด้วยครับ ลุงสามแกบอกอย่าทักนะ เดี๋ยวผมต้องพนมมือด้วยนะ ฝนตกนะทุกคน
เด็กคนนี้ถ้าเกิดมาเนี่ย น่ารักน่าเอ็นดูมาก
ครับลุง
ไม่น่าเลย
เด็กเสียแล้วใช่ไหมครับ
อืม
หน้าซีดอะไรหมดแล้วอะ
หน้าตาก็สะสวย ไม่น่าเลยเจ้าหนู
เนี่ยวันนั้นผมให้เขาดึงเชือกนี่แหละที่เขามัดไว้อะลุงแต่ เหมือนว่า ผมก็ไม่เคยทำด้วย น่าสงสารมากนะทุกคน แกเนี่ย แล้ววันนั้นคือ ผมเจอพวกผมก็รีบไปเลยนะ ฝนตกหนักมากตอนนี้ ไม่รู้ว่า แต่ตอนมาแรกๆได้ยินเสียงคนร้องนะ ผมว่าวิญญาณน่าจะเฮี้ยนน่าดู ลุงสามเดี๋ยวเราต้องเอาศพไปฝังใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้ว แต่จะต้องบอกกล่าวครอบครัวเขาก่อน
ต้องบอกครอบครัวเขาด้วยนะทุกคน
เอ็งตามญาติเขาเจอใช่ไหม
แล้ว ผมไม่รู้อะครับ ผมต้องไปลองตามญาติเขาดูครับลุง
อืมเอ็งไปตามญาติเขาก่อน แล้วถามว่าเขาจะเอายังไงต่อ
ได้ครับ เดี๋ยวผมถามให้นะครับ
เดี๋ยวข้าจะแนะนำฝั่งญาติเขาเอง เอ็งจงไปตามมาให้ข้าก็ได้
ได้ครับลุง เดี๋ยวต้องเอาศพไปที่อื่นก่อนผมว่า เพราะว่าตรงนี้มีคนสัญจรไปมาเยอะครับลุง
อืมถามแล้ว
ถ้ามีคนมาเนี่ยโอ้โหตกใจแน่เลยเจอแบบเนี้ย ขนาดผมยังตกใจเลย อืมทุกคน
เอ็งอย่าไปบอกกล่าวใครนะ
ได้ครับ
ว่าไปฝังที่ไหน เดี๋ยวจะมีพวกอาจารย์ มาทำพิธี
อ๋อ อย่าไปบอกใครนะทุกคนคือ ว่าฝังตรงไหนนะ เพราะว่ามันจะมีคนประเภทหนึ่งคือเอาศพไปแล้วก็ขุดหลุมศพไปทำพิธีไหมครับลุง
ใช่ มันจะเอาเด็กคนนี้ ไปเลี้ยง
อ๋อ เอาเด็กไปเลี้ยงนะ ตอนนี้คือจิตผมเนี่ยไม่อยู่กับตัวแล้วนะ เพราะว่า ภาพเนี่ยยังติดตาผมเลยว่าเป็นยังไงนะ วันนั้นคือช่วยแกแต่ไม่สำเร็จ น่าสงสารมาก แล้วจิตผมเนี่ยตกไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้มีลุงสามเนี่ยมาเป็นเพื่อนนะครับ ไม่งั้นขวัญผมเนี่ยคงหายไปหมดแล้ว ต้องให้คนแก่คนเฒ่าเนี่ยเรียกขวัญกลับมานะ เขาน้อยใจครอบครัวหรือเปล่าครับลุงสามเขาเลยหนีมาคลอดคนเดียวแบบเนี้ย
คิดว่าไม่ใช่นะ เด็กสาวนี่น่าจะกลัว
อ๋อกลัวใช่ไหมครับ
กลัวความผิด
แล้วเชือกเชือกนี้ต้องทำยังไงครับลุงเอาไปเผาเหรอ
อืมจะต้องเอาเชือกนี้ไปด้วย
เพราะแกเป็นคนวันนั้นแกจับเชือกนั้นคลอดอะแต่ไม่สำเร็จ
ใช่แล้ว
น่าสงสารมากเลยนะทุกคน ก็ต้อง ให้เขาอโหสิกรรมให้ผมนะครับ แล้วผมต้องทำยังไงครับลุงผมต้องอาบน้ำมนต์อะไรแบบนี้ไหม
เอ็งไม่ต้องทำอะไรหรอก
เพราะว่าภาพยังติดตาผมอยู่เลย
เอ็งแค่อโหสิกรรมให้ก็พอ
อืม
เอ็งทำดีที่สุดแล้ว ใจเอ็ง เป็นคนช่วยเหลือคน
ใจผมเนี่ยยังสั่นอยู่เลยนะ ทำอะไรไม่ถูกเลยทุกคน ดูแล้วเมื่อกี้ลุงสามเปิดหน้าแกนะครับซีดไปหมดเลย น่าสงสารมาก ไม่รู้ว่าผัว ครอบครัวแกเนี่ยรู้หรือยังนะ แต่ลุงสามบอกว่าต้อง ให้ครอบครัวเนี่ยมาเชิญดวงวิญญาณนะครับ ไม่งั้นจะวนเวียนอยู่ที่นี่
เดี๋ยวเอ็งรอข้าอยู่ก่อน
ครับลุง มาถึงปุ๊บนี่คือฝนตกหนัก ไม่รู้ว่าลุงสามเนี่ยไปเอาอะไรมานะครับ เหมือนจะถือขันมาด้วยนู่น อันนี้คืออะไรครับลุงสาม
อืมข้าจะไล่มนต์แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ทำพิธี
คือน้ำมนต์นะทุกคน ท้องเหมือนว่าจะเริ่มบวมขึ้นแล้วนะ ลุงสามแบบ น่าสงสารมากเลยนะทุกคน ถ้าไม่ได้ลุงสามเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ลุงแกเนี่ยทำอะไรเป็นนะ
เอ้ย
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เอ้ยเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวผมต้องไปตามพวกเพื่อนๆเพื่อจะเอาศพไปที่อื่นนะครับลุงสามใช่ไหมครับ
ได้ มาเคลื่อนย้ายศพ
เดี๋ยวต้อง ตามพวกเพื่อนๆนะครับเพื่อจะเคลื่อนย้ายศพไปที่อื่นนะแล้วก็นำไปฝังนะครับทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกัน แล้วผมเนี่ยก็ต้องอาบน้ำมนต์เหมือนกันนะลุงสามแกบอก ก็คือ เก็บศพไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันมีคนสัญจรมาที่นี่อยู่บ่อยครั้งนะ แล้วพวกญาติพวกอะไรเนี่ยคง ไม่รู้เลยนะว่าลูกหลานตัวเองเนี่ย ได้เสียชีวิตแล้วก็ตายท้องกลมแบบนี้
เอ็งจะต้องรีบเคลื่อนย้ายศพนะ
ครับลุงเดี๋ยวผมจะรีบ
เอ็งรู้หรือยังว่าเจ้าสังบวชแล้ว
อ๋อลูกเสือเมฆบวชแล้วเหรอครับ
ใช่
เจ้าสั่งนะบวชแล้วนะ
ข้าจะพาเจ้าสังมาทำสมาธิที่นี่ด้วย มาอุทิศส่วนบุญให้
ครับผมถ้าแบบนี้ก็ให้ลูก ให้เจ้าสั่งเนี่ยมาสวดสวดศพได้ไหมครับลุง
เจ้าสังยังสวดไม่เป็น
โอ้สวดไม่เป็นนะ
เพิ่งบวชเป็นเณรด้วย
คือคนตายท้องกลมนี้ต้อง เขาไม่สวดใช่ไหมครับลุง
ต้องให้ ต้องให้ญาติเอา กลับเอาศพกลับไปทำพิธีทำศาสนา
อืมเขาไม่สวนนะทุกคน
ข้าก็ทำได้เท่านี้แหละ
โอเคเดี๋ยวผมขอตัวเดินทาง กลับไปเรียกพวกเพื่อนๆเพื่อจะเคลื่อนย้ายศพก่อนนะ ไปทุกคน ไปครับลุงเดี๋ยวผมกลับไปเรียกพวกเพื่อนๆก่อนนะครับ
เดี๋ยวข้าทำพิธี ปิดบังศพก่อน
ได้ครับ
เผื่อมีคนมาเห็น
เดี๋ยวลุงสามจะปิดทำพิธีเพื่อปิดบัง ปิดป่านะแค่ปิดป่า น่าสงสารมาก กลับไปเรียกเพื่อนๆก่อนนะครับ ตอนนี้คือ จิตใจผมเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะ เพราะว่าภาพคืนนั้นเนี่ย ติดตาผมตลอดเลยนะทุกคน โอเคทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะ แต่มาถึงปุ๊บเนี่ย ฝนเนี่ยตกนะตอนนี้คือ ดูสภาพอากาศ เปิดโล่งเลยนะนี่ ฝนเนี่ยไม่ตกแล้วทุกคนหลังจากทำพิธีเสร็จนะ เฮ้ยลุงสามแกก็ไม่ใช่ย่อยนะ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเรียกพวกเพื่อนๆเพื่อจะย้ายศพเนี่ยไปฝังนะครับแล้วก็เก็บไว้ร้อยวัน แล้วก็นำขึ้นมาเผาอีกครั้งหนึ่ง ลุงสามแกบอกนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปอาบน้ำมนต์ด้วยเหมือนกันเพราะว่า ผมเนี่ยจิตใจเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ขวัญผมเนี่ย หายไปหมดเลยต้องเรียกขวัญกลับมานะ โอเคเดี๋ยว เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวขอตัวไปเรียกเพื่อนมาก่อนนะ